ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้ มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีด ถือได้ว่ามีดควานช้างก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าความยาวนั้น 14 นิ้วและ 15 นิ้วนะครับ ความใหญ่ ความยาวนะครับ หนึ่งเล่ม นะครับ ด้ามงา ฝักไม้และอีกหนึ่งเล่มนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ เป็นด้ามงาแกะทั้งสองเล่มนะครับ เรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับเล่มแรกนะครับ ด้ามงาแกะนะครับ นี่นะครับ แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนั่งทรงสมาธินะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูงาฉ่ำนะครับ นี่นะครับ พ่อปู่ฤาษีนะครับ ก็ถือว่าเป็น นะครับ ผู้ก่อกำเนิดนะครับ แห่งพระเวท พระคาถาต่างๆนะครับ ดูแลพวกมนุษย์มวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายนะครับ ในโลกมนุษย์นะครับ นี่นะครับ งาฉ่ำเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้ก็ดูแล ปกป้องคุ้มครองมนุษย์อยู่นะครับพวกโลกมนุษย์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ จึงได้เกรงกลัวนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ งาเก่านะครับ ก็มีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับ เหมือนรากผักชีนะครับ เป็นลายข้าวหลามตัดอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ มีดยุบกลางนะครับ ก็ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ โดยคณะกรรมการนะครับ เมื่อก่อนนี้ยุบต้นนั้นนะครับ จะไร้รูปแบบนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ใครจะทำยังไงก็ได้นะครับ ช่างไหน ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเอา เหล็กหล่อดำนะครับ เหล็กบ้างเงินบ้างนะครับ มาทำปลอกรัด มีดนะครับด้ามมีดอย่างนี้นะครับ บาง ท่านนะครับ ก็ ไปให้ช่างชาวบ้านทำขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ ยุบกลางมาแล้วนั้นนะครับ ทางคณะกรรมการจึงได้ประชุมปรึกษาหารือกันนะครับว่า จะต้องมีเป็นเอกลักษณ์นะครับของทางวัดหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ ต้องมีแหมนะครับ ให้ช่างออกแบบขึ้นมานะครับ ช่างก็ไปออกแบบขึ้นมานะครับเพื่อ ให้เป็นเอกลักษณ์ของทางวัดหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ ก็ไปหาช่างทำแหมนะครับ ต้องทำแหมแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ช่างตีมีดนั้นนะครับ ส่งลวดลายต่างๆนะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของทางวัดนะครับ ช่างท่านนี้นะครับก็ออกแบบแบบนี้มานะครับโดยช่าง ฉิมนะครับ ทำขึ้นมานะครับแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ไปหาช่างร้านเงินร้านทองทำแมสเส้นเล็กๆขึ้นมานะครับ เอามาออกแบบแบบนี้นะครับ เรียงร้อยติดกันแบบนี้นะครับ และต้องมีจุดสังเกตนะครับ ลูกศรป้องอ้อยไข่ปลานะครับ เพื่อนะครับ ยากต่อการเลียนแบบนะครับนี่นะครับ ต้องทำมาจากเครื่องร้านเงินร้านทองแบบนี้นะครับ ช่างฉิมท่านนี้นะครับก็ ส่งมีดเข้าประกวด ทั้งช่างฉิมช่าง สอนช่างแม้นช่างไข่ช่างอะไรหลายอย่างนะครับที่จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ ช่าง ฉิมท่านนี้ก็ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ จึงได้ออกแบบแบบนี้มานะครับ แล้วก็ต่อมาก็ยุคกลางก็เลยพัฒนาขึ้นมานะครับ ด้ามงานะครับ แกะ บ้างไม่แกะบ้างนะครับแต่เล่มนี้ด้ามงาแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พ่อปู่ฤาษีนะครับนี่นะครับ นาคนะครับตรงนี้จะเป็นนาคนะครับวางรูปแบบขึ้นมานะครับบางเล่มก็เป็นเงินนะครับบางเล่มก็เป็นนาคอย่างนี้นะครับนี่นาคนะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เลยออกคำๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แหมเงินนะครับแหมรัดฝักมีดนะครับเป็นเงินนะครับดูไม้เก่านะครับไม้เก่าก็ต้อง เหี่ยวต้องแห้งต้องยุบต้องย่นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นเงินนะครับทำมาจากโลหะเงินนะครับ แล้วก็รอยเชื่อมอย่างนี้นะครับต้องฝีมือปราณีตแบบนี้นะครับโดยช่าง ผู้ชำนาญงานนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ถูกใช้งานนะครับ เก่าเก็บนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับดูครับ ศิลปะของช่างนะครับ ถ้าหยาบๆจะไปจับนะครับนะครับถ้าฝีมือปราณีตแบบนี้นะครับ จับได้นะครับนะครับ คราวนี้นะครับเราก็มาดูภายในกันนะครับนี่นะครับ ภายในนะครับดูกับเก่าแห้งอย่างนี้นะครับไม้นะครับ เก่าแห้งสนิทนะครับนะครับ สวยงามนะครับตรงนี้เป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับนะครับ อายุ90ปีนะครับก็ต้องผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับนะครับ อายุถึงยุบหลวงพ่อนะครับนะครับ นี่นะครับเหล็กอย่างดีนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับอาจจะเป็นขุมๆเล็กๆบ้างนะครับเนื่องจาก นะครับอายุการใช้งานนะครับ นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับฝีมือช่างขิมนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่านะครับลายสามร่องนะครับสามร่องเลือดนะครับบางคนนะครับเรียกนะครับ ลายน่องสิงนะครับนี่นะครับ ลายน่องสิงของช่างขิมนะครับนี่นะครับสวยงามอ่อนช้อยเลยนะครับ มีจุบกลางนะครับแต่ถ้ายุบต้นนั่นจะ ไม่ละเอียดแบบนี้นะครับลายมือนะครับแต่ว่ายุบกลางมานี้นะครับพัฒนาฝีมือนะครับก็จะมีรอยละเอียดยิบนะครับ นี่นะครับในร่องนี้นะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ ก็ทิ้งร่องรอยให้เราได้สังเกตกันนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับดูครับ ลายกนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับนะครับ นี่นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ใครอยากได้ไปบูชานะครับ ก็โทรมานะครับ นะครับ หรือว่าท่านเพิ่งเข้ามากันใหม่ๆก็เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมไปนะครับนะครับ เมื่อแน่ใจแล้วมั่นใจแล้วตัดสินใจด้วยตัวเองได้แล้วนะครับค่อยบูชานะครับ อย่าเพิ่งรีบด่วนบูชานะครับนะครับต้องเรียนรู้นะครับศึกษาตัดสินใจให้ได้นะครับ นะครับ นะครับเรียนรู้นะครับให้เข้าใจว่ามีด แบบนี้นะครับเหล็กแบบนี้นะครับลายแบบนี้นะครับของช่างท่านใดนะครับ เหล็กแห้งเหล็กสดนะครับถ้าอย่างนี้เหล็กแห้งสนิทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลายแบบนี้นะครับ นะครับ ของช่างฝีมือท่านใดนะครับให้ศึกษาก่อนนะครับนะครับ นะครับงานะครับก็ต้องเรียนรู้นะครับงานะครับศิลปะการแกะแบบนี้นะครับนะครับ นะครับศิลปะของทางนะครับ พยุหะ นะครับ นี่นะครับ ทางอุทัยชัยนาทนะครับนะครับ ฝีมือการแกะแบบนี้นะครับนะครับ ดูครับสวยงามเลยนะครับนะครับ นะครับ งาเราก็ต้องเรียนรู้ให้รู้จักนะครับ ว่างาเก่าเป็นยังไงนะครับ งา ใหม่เป็นยังไงนะครับอายุนะครับของงาเราก็ต้องพิจารณานะครับ นะครับ เมื่อตัดสินใจได้แล้วค่อยบูชานะครับ นะครับ จะได้ไม่ผิดหวังนะครับนะครับ ดีนะครับ สวยงามมากนะครับ ยาวรวมด้าม 14 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เฉพาะใบ 8 นิ้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ การเข้าคลั่งนะครับ แน่นสนิทเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นะครับ อยู่ในด้ามนี้นะครับ ผสมมวลสารหลายอย่างนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และก็เข้มขลังนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเกศาของหลวงพ่อนะครับนะครับ ประจำเลยนะครับ บางเล่มก็มีตะกรุด นะครับ บางเล่มก็ไม่มีตะกรุดนะครับนะครับ แล้วแต่ช่างนะครับ เขาจะบรรจุลงไปนะครับ หยิบถูกอันไหนนะครับ ก็มีไม่หยิบไม่ถูกก็ไม่มีนะครับ นะครับ นี่นะครับ ลายแบบนี้นะครับนะครับ เรียกว่า รอยกบสายเหล็กนะครับ เขาตีขึ้นมานะครับ แล้วก็กบสายเหล็ก ใสทำให้เรียบนะครับ แล้วก็ขึ้นแฮนด์เมดตอกลายนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ความยาว 14 นิ้วนะครับ นะครับ ด้ามงาแกะพ่อปู่ฤาษีนะครับ นะครับ ใบ 8 นิ้วนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนะครับ เล่มนี้นะครับ ด้ามงาแกะเหมือนกันนะครับ แต่ว่างานะครับ นะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ นี่นะครับ ราคาก็จะขยับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนะครับ เพราะว่าใช้วัตถุนะครับ ของมีราคานะครับ มีคุณค่านะครับ งานี่ก็ถือว่านะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งมีมงคลนะครับ นะครับ งาช้างนะครับนะครับ นี่นะครับ ดูสังเกตงาเก่านะครับ ก็มีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ เป็นริ้วๆลอยๆอย่างนี้นะครับ งานะครับ นะครับ อันนี้แกะเป็น ท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพเทวดานะครับ นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณจะมีหลายหน้านะครับนะครับ หน้ายักษ์หน้า อย่างนี้ก็คือหน้านะครับ เทพเทวดานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นเทพเทวดานะครับ พนมมือนะครับ นี่นะครับ งาต้องล้าวแบบนี้นะครับ งาอายุนะครับ 90 ปีนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับการเชื่อมการอะไรนี่นะครับ ฝีมือปราณีตนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ สังเกตนะครับ นี่เป็นนาคนะครับ เป็นเงินนะครับ เรียกว่ามีดสองกษัตริย์นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เก่าเก็บเหมือนกันนะครับ ความยาว 15 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับด้ามงานะครับ ฝักงาสวยเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับฉ่ำเลยนะครับ เป็นแม้79นะครับ ตรงนี้จะมี 7 เส้นนะครับ ตรงนี้ 9 เส้นนะครับนี่นะครับ ก็สังเกตเอานะครับ ลูกศรป้องอ้อยนะครับ ชัดเจนนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ถ้าเอาแบบนี้ก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาอะไรอีกนะครับ จบทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ให้ศึกษาให้เรียนรู้นะครับ นี่นะครับ แม้เงินนะครับทำมาจากโลหะเงินนะครับความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ เฉพาะใบนะครับ 9 นิ้วนะครับ ดูงาต้องโปร่งโล่งอย่างนี้นะครับ งานะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็แผ่นเงินนะครับ ปิดไว้อย่างนี้นะครับแผ่นเงินนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับโอ้งาสวยมากเลยนะครับฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับนี่นะครับ ลายน่องสิงเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ลายน่องสิงของช่างฉิมนะครับ นี่นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับของช่างฉิมเราต้องเรียนรู้นะครับ ให้เข้าใจศึกษาให้ตัดสินใจด้วยตัวเองให้ได้นะครับว่านี่แหละนะครับ เราจะเอาเล่มนี้แหละนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าบูชาไปแล้วนะครับ เอาไปคนนู้นดูไปคนนี้ดูนะครับ ต่างคนก็ต่างไม่รู้นะครับแล้วก็จะไปบอกว่ามีดเขาไม่แท้นะครับ แล้วก็จะเกิดความเสียหายนะครับคาใจนะครับ ถ้าเราศึกษาด้วยตัวเราเอง ตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะครับ เราก็จะสบายใจนะครับ ว่าเราได้ ของดีนะครับของแท้นะครับผ่านการทำพิธีปลุกเสกจากหลวงพ่อนะครับนะครับ นะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับดูครับการเข้าคลั่งนะครับนะครับมวลสารต่างๆก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับถ้าใส่ เยอะนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับลายน่องสิงของช่างฉิมนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่า หนึ่งร่องยาวๆเลยนะครับนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับดูครับลายกระดูกงูนะครับ นะครับหนึ่งร่องนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับช่างคนเดียวกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้ครับเจ้าของรักษาอย่างดีนะครับนะครับ ใช้น้ำมันทาไว้เพื่อไม่ให้สนิมขึ้นนะครับนะครับ นะครับ นี่นะครับแม้7 9ตรงนี้ก็มี7เส้นตรงนี้มี9เส้นนะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับดูครับ เทพ นะครับหันหลังใส่กันนะครับเทพ นะครับเทวดานะครับ เทพท้าวเวสสุวรรณนะครับผู้ดูแลปกป้องโลกมนุษย์ นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับดูในร่องในซอกอย่างนี้นะครับดูเขาแกะนะครับ ใช้ของมีคมนั่งเซาะนั่งแกะนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับงาช่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ นะครับดูนาคนะครับ แวววาวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรมานะครับราคาไม่สูงอย่างที่คิดนะครับ นะครับเพราะว่าอยู่กับผมแล้วมือยังไม่ถึงมือที่3ที่4นะครับนะครับ ถ้าไป ถึงระดับ เซียนนะครับ จะขยับขึ้นไป เรียกว่าสูงลิบลิ่วนะครับนะครับ แต่อยู่กับผมนี่ราคาไม่สูงนะครับพูดคุยต่อรองกันได้นะครับนะครับท่านที่สนใจนะครับตัดสินใจนะครับ นะครับเรียนรู้ให้เข้าใจศึกษา นะครับ ท่านที่จะบูชานะครับก็ต้องเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเยอะนะครับนะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับนะครับเผื่อคลิปทางหน้าท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับให้คำชี้แนะอะไรต่างๆนะครับยินดีนะครับ รับฟังนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ